สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel จะพาเพื่อนๆมาดูโกศลใบสวยนะคะ จะให้ดูค่ะเห็นไหมคะ ใบน้องแปลกตานะคะ เป็นสามเหลี่ยมอะค่ะ เอ่อ เรียกไม่ถูกมันจะคล้ายๆ คล้ายๆ หอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใบเขาจะมีลายมี มีมีกระดูกใบสีขาวนะคะ แต่ด้วยแบบบางใบอะค่ะเพื่อนๆที่เขาไม่ได้มีลายอย่างเช่นเป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะ เพราะว่ามีนา Channel อะค่ะไปวางเขาไว้ในที่ร่มเกินไปนะคะ โกศลนะคะ เขาไม่ได้ชอบแดดจัดมาก แต่เขาก็ไม่ได้ชอบร่มเกินไปนะคะ ซึ่งตอนแรกอะค่ะที่ซื้อมานะคะ ใบน้องจะลายแบบนี้ทั้งต้นเลยนะคะ ทีนี้พอเราไปเปลี่ยนที่ไว้อะค่ะ ไว้ในที่ร่มแล้วก็ไม่ค่อยโดนแสงแดดนะคะ ใบเขาก็จะไม่ค่อยมีสีค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ จะออกแต่สีเขียวนะคะ จริงๆแล้วเขาจะเป็นลักษณะเนี้ยค่ะ ลายแบบนี้ อ่า บางคนก็อาจจะมองเหมือนเท้าไดโนเสาร์นะคะ น่ารักดีนะคะ เขาจะมีสองสีนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเป็นสายพันธุ์นี้นะคะ ก็จะมีสีเขียวขาวนะคะ แล้วก็ออกเป็นสีชมพูแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ จะให้ดูลักษณะใบนะคะ เหมือนกันนะคะ ลักษณะใบเหมือนกันเลย แต่เพียงแต่ว่านี่ค่ะ ใบบนที่เขาออกมานะคะ เพื่อนๆ คือว่า คือสีเนี่ย ชมพูเนี่ยแทบไม่มีเลยอะค่ะ เพราะว่า เขาอยู่ในที่ที่แบบว่าร่มมากนะคะ จนมีนา Channel ต้องพาเขาออกมารับ แดดแบบว่าครึ่งวันบ่ายนะคะ ตอนนี้จะเป็นตอนช่วงเช้านะคะ เขาจะยังไม่โดนแดด แต่ว่าจะได้รับแดดครึ่งวันบ่ายนะคะ ก็เพื่อที่จะให้เขามีสีสันนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ต้นข้างๆนะคะ ใบเขาเนี่ยค่ะจะเป็นลักษณะนี้เลยนะคะ แต่ว่าใบที่ออกมาใหม่บางใบอะค่ะ เป็นสีเขียว เพื่อนๆก็สังเกตนะคะ ต้นไม้ที่โชว์ใบอะค่ะ เขาจะชอบแดด อย่างน้อยอะค่ะ เพื่อนๆก็ประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงนะคะ หรือว่าครึ่งวันนะคะ เพราะว่า เขาจะต้องใช้ในการสังเคราะห์ที่เป็นสีออกมาค่ะ เพื่อนๆดูสิ เห็นไหมคะ อันนี้ชมพูเลย แต่พอแบบว่าออกมาใหม่อะค่ะ เขียวแบบใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่มาก ใบใหญ่ใบโตนะคะ แต่ว่าออกมานี่ไม่มีสีชมพูเลยนะคะ อันนี้ก็ออกแบบสีชมพูเข้ม คือสงสารน้องอะค่ะ เพราะว่าเขาได้แสงแบบว่าไม่ทั่วถึงนะคะ โกศลนะคะ บางคนอาจจะเข้าใจว่าชอบแดดจัดๆนะคะ จริงๆไม่ได้ชอบแดดมากนะคะ เพราะว่าถ้าแดดแรงมากเนี่ย ใบน้องก็ไหม้ได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะต้นนี้ก็เป็นโกศลอีกหนึ่งชนิดนะคะ โกศลมีหลายสายพันธุ์มากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่ทนทานนะคะ ปลูกเลี้ยงไม่ยากนะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ใบใหม่ออกมานะคะ เป็นสีเขียวหมดเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเราไปวางเขาในที่ร่มเกินไปนะคะ อันนี้ก็ปรับ แต่งที่ให้เขาใหม่นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบไม้ใบแล้วก็ใบค่อนข้างแข็งแรงนะคะ แข็งแรงเข้มแข็งแล้วก็เป็นไม้ที่อดทนนะคะ ข้อสำคัญเนี่ยค่ะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้รดน้ำเนี่ย คือเขาเป็นเป็นพืชที่ค่อนข้างทนน้ำนะคะ เพื่อนๆ คือ อ่ารดน้ำวันเว้นวันก็ได้นะคะ แต่ว่าแดดต้องไม่จัดมากนะคะ เพื่อนๆ ถ้าแดดจัดมากเนี่ย โอ้โห สงสารใบน้องมากเลยค่ะ ใบน้องจะเหี่ยวจะเฉาเลยนะคะ แต่ถ้าได้แสงพอดีนะคะ เขาก็จะมีสีใบที่สวยแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นสองต้นนะคะ แต่ว่า ลักษณะเขาคล้ายกันนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ใบจะออก เป็นในโซนเขียวนะคะ เขียวมากกว่า ส่วนอันนี้จะเป็นออกสีชมพูนะคะ เนี่ยค่ะ แต่ลักษณะใบเหมือนกันเลยนะคะ ก็น่าจะเป็นสายพันธุ์เดียวกัน แล้วก็อาจจะเป็นพันธุ์ลูกผสมที่เขาผสมจากเกสรของดอกนะคะ ก็จะได้เป็นสองสายพันธุ์นะคะ ที่ออกเป็นลักษณะ เขียวกับชมพูนะคะ ก็เหมือนกับเนี่ยค่ะ เขียวกับชมพูเห็นไหมคะ เพราะจริงๆต้นนี้ถ้าเขาได้รับแสงนะคะ เพื่อนๆ ได้รับแสงแบบพอเพียงอะค่ะ เพียงพอ <laughs> เขาก็จะเป็นสีชมพูสวยแบบนี้ทั้งต้นเหมือนกันนะคะ ก็คล้ายๆกับอันนี้นะคะ น่ารักเลยเหมือนกันนะคะ ข้อสำคัญราคาก็เป็นหลักร้อยค่ะ เพื่อนๆ แล้วก็เป็นไม้ที่ทนค่ะ ปลูกเลี้ยงได้ ไม่ว่าจะเป็นถ้าเราจะเอาไว้ในร่มอาคารเหมือนมีนา Channel อะค่ะ ก็เราก็ต้องมีเวลาที่จะเอาเขาเปลี่ยนมารับแดดบ้างนะคะ เขาก็จะได้มีความเขียวนะคะ เพื่อนๆ เอ้ยไม่ใช่ค่ะ เขาก็จะได้มีการกัดสีที่มีสีสันนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นใบลายเขาก็จะมีลายออกมาให้เราเห็นนะคะ ไม่ ไม่อย่างนั้นก็จะเป็นสีเขียวอย่างเดียวเลยนะคะ ดูสิคะเนี่ย เห็นไหมคะ สีเขียวอย่างเดียวเลย แต่ก็สวยงามไปอีกแบบนะคะ เพื่อนๆ วันนี้มีนา Channel ก็พาโกศลแต่ละชนิดนะคะ มาให้เพื่อนๆรับชมนะคะ โกศลมีมากมายหลายสายพันธุ์เลยค่ะ เพื่อนๆ จำชื่อไม่หวัดไม่ไหวเลยนะคะ แต่ว่าเขามีชื่อเฉพาะของเขานะคะ ว่าพันธุ์นี้ชื่ออุดมทรัพย์ พันธุ์นี้โดยมากอะนะคะ ตรีคัลเลอร์อะไรนะคะเอ่อคือแต่ละอันนะคะ ก็จะปรับชื่อเสียงเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของอ่าเป็นมงคลนะคะ วันนี้มีนา Channel ก็พาโกศลนะคะ มาให้เพื่อนๆรับชมนะคะ โกศลใบสวยๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องมีนา Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มีนา Channel ทำคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนด้วยโกศลใบสวยนะคะ สวัสดีค่ะ